7 5 6 7 เลขเลี้ยง5
8 0
6 7มันสิออกหางใดแค่นั้นล่ะ ดูให้ดี
อืม
สรุปแล้วสามตัวมีสามหาง
เนี่ย 5 6 7กับเลขเลี้ยงกับมีเนี่ย5 6 7 6 7 5กับตัวเดียวกันนี่ ตัดไปตัดมา นี่ก็สิมี975เนี่ย มันไม่ได้หลายหางเด้ตัวเลขข้างบนนี่40บ่มีเลย เลข0บ่มี
อันนี้ชุดบนใช่ไหมครับ
แม่นเขียนให้มีจักหางสี่
นี่
เดี๋ยวสิลวกไหม
1 2 3 4แม่น4หาง
สี่หางเนาะ
สาม
สี่ชุด
สามตัวบนอย่างเดียว
ตัวมีสี่หาง
บนสี่ชุดเลยนะ
จ้ะ
มีอะไรบ้างครับ
เลขข้างบน2ตัวเน้นๆ8 8 6 8 6 8 7
สีแดงเขียนเนี่ย
8 6
อืม
8 7
โอเค
5 7
ตัดแค่นั้นแหละตัดหาง
5 7มันมี98ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมว่า98ก็มีไม่รู้ว่าเจียวมันสิเขาหางใด แต่ฮีมันก็ต้องเลขฝันน้องแนน
8 8 8 6 7 8 7 5
เดี๋ยวนี้จะบอกว่าเลขฝันตรงไหนก็คือ
เดี๋ยว
เอาหมดได้ไหมเนี่ย
FC อ่ะ
เอาบทเลยบ่
ฮะ กันนี่ละจ้า
ตัวไหนเนี่ยบอกแน่สิลอกไหม
โอเค
นี่บนนี่บน
8 6 7
เดี๋ยวยืมปากกาน้องแนน
อ้าว จดนะสามตัว
เอาสีน้ำเงิน
จะให้น้องแนนใช้ปากกาสีแดง
3 ตัวก่อนเน้นๆ 3 ตัวก่อน
สามตัว ครับ
มีอย่างเนี้ย
8 6 7
8
สามตัว
6 7
7
8 6
8
8 7
7
7 5
5
875
9 7 5
975
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
5 6 7
เขียนพอท่านเดี๋ยว
8 7 5
8 6 7แล้วก็ 8
8 7 5
8 7 5
8
7
8 7 5
7 5
5
9 7 5
มีจักหางนี่
สี่
แม่นบ่
แม้นสามตัวสี่หาง
975 ติบัดนะ
9 7 5 5
75
วิลืมอีกหางหนึ่งป้าป๋าโทษ
6 7 5 6 7
แล้วก็
มัน
5 6 7
798 798
5 6 7
ขอ
สีแดงเขียนเลย
7
798เนี่ยใส่เพิ่มนี่ละ798
แล้วก็7 9 8
975แล้วก็798
จ้า
5 5 6 7
5 6 7
มันจะเป็นหาหางดิบัด
หาหาง
ก็เขียนไปหาหางเหรอเขาบอกว่าเพิ่ม
5
แต่เอาเฉพาะในเลขช่องสูตรเด้นี่
6
อืม
ช่องสูตรเลย
6 7
อ่ะน้องแนนไอตัวสูตรที่น้องแนนคัดเนี่ยเคยเข้า3ตัวไหม
แล้วก็ 798
ก็เขางวดที่แล้วกันนี่เด้
เข้าเต็มเต็มแม่นบ่
865นี่เด้ค่ะที่ว่ามันก่อนนั้นมันออก852ใช่ไหมเนี่ยมันก็เข้า865นี่ไงคะ
อ่า เข้าเต็มเต็ม
เนี่ยนี่ค่ะเข้าเต็มๆจ้าเอาให้เบิ้งค่ะก่อน
นี่ ทีนี้น้องแนน
865นี่ค่ะ
คัดมาให้แล้ว
อืม
865งวดที่แล้วเข้านะจ๊ะแต่ไม่ได้ลงค่ะ
อืม
เพราะไม่อยากลงแค่นี้มันก็ดังแล้วแหละ
อ่ะข อสองตัวสองตัวบน
สองตัวบนสองตัวบนงวดนี้มี86
น้องแนน
8 6
8 6
87
8 7
57
5 7
67
6 7
8 6
98
8 7
ตกกันมันเยอะ
ขออีกรอบนึงเขียนไม่ทัน
5 7 5 7
ทันไหม สองตัวบน
5 7
5 7 6
โอเค
แล้วก็ 6 7
7
โอเค
ยังอีก
98
98
98ตัวมักสุด
อ้าว
สำเนียงปะ
โอเค
ตอนนี้เห็นบ่
ข้างล่างเห็นแคนลาปะเนี่ย
บน เดี๋ยวเอาวงกลมให้ก่อนเนี่ยบนเนี่ย
จังจังแทนละ
เอาบน
โอเคบน
วงกลมตัวไหนครับสามตัว
สามตัว
สามตัวบนเน้นๆน่ะ875กับ975
875กับ975
สองตัว
สองตัวมี
สองตัวบนนะ
75
75กับ67
กับ67
75 57อันเดียวกัน
แค่นั้นแหละ อันนี้ชุดสามตัวก่อนเนาะ
เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวโชว์เลย
ให้เขาได้ชมสามตัวก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เอาแล้วทำไมน้องแนนไม่เอา
นะ
87
5 576ด้วย567ด้วย
นั่นไง
3 ตัว
ก็ไม่เป็นไรตัวกันเรามีให้ดูแต่นี่คัดตัวเด่นก่อนตัวนั้นตัวกันมันก็ต้องซื้อกันไว้อยู่แล้ว
อืม อืมเอาโชว์โชว์น้องแนนโชว์โชว์
เอาโชว์ก่อนเอาโชว์ก่อน
โอเค
โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ขออนุญาตโชว์นะคะไม่ชอบคือไม่ต้องกดไลค์ถ้าใครชอบก็กดไลค์ยาวแล้วก็จะลงให้ต่อ
อ่า
กดติดตาม
กดติดตามด้วยค่ะ
กดแชร์รัวๆ
กดแชร์รัวๆ
เอาบังเอามันบังใบหน้า
บอกใครเห็นมันบ้างใบหนาเออลงอีก
มันบางหน้า
โอเค
สวยๆหมดเลยเอาต่ำๆ
นิดนึงน้องแนน
จ้า
โอเค
เอา
โอเค
นั่นแหละ
ไว้ใต้คางตัวนะ
ชุด สามตัวบน
น้องแนนประกาศดังๆให้เพิ่นได้ฟังแหน่
โอเค อันนี้คือตรงกับเลขฝันมีหางหนึ่งที่ตรงกับเลขฝัน
ครับ
มีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ8 867 867กับ875นี้ก็คือเลขฝัน
อืม
เลขตามสูตรก็นี่แหละค่ะ มีตัวนี้กับตัวนี้เลขสูตร
อันนี้บนอย่างเดียวทั้งสามตัวและสองตัว
ค่ะบนอย่างเดียวอันนี้บนนะคะเน้นบนไม่ได้บอกว่าล่างนะคะเน้นบน
อันนี้บน
บนเป็นบน
ค่ะบนเป็นบนนะคะไม่ได้บอกว่าล่างนะคะบน
บนอย่างเดียว อันนี้บนอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
บนอย่างเดียว
อันนี้คือบนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ล่างนี่น้องแนนจะเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งใช่ไหม
ค่ะเลขสองตัวล่าง
มีอีกสูตรหนึ่ง
สองตัวล่างมีอีกสูตรหนึ่งอ่ะ
อ่ะอันนี้คือบนนะครับ
อันนี้คือบนนะครับ
อันนี้บนเรียบร้อยแล้วนะคะปิด
ครับผม
ตอนนี้ไปล่าง
ก่อนแล้ว
เดี๋ยว
ต่อเนาะ
ปิด
รอล่างนะครับ
ไปล่างต่อ ขอ สี
เอาสีแดงแหละเราเขียนสีแดงแหละเขียนสีแดงเขียนเลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรล่างนะครับ
โอเค ต่อได้
สูตรล่างของน้องแนนนะครับอ่ะมาติดตามกัน
อ่ะต่อเลยเนาะ
เดี๋ยวน้องแนนจะมา
สูตรล่าง
เมื่อกี้ได้บนไปแล้ว
ได้บนแล้วอ่ะสูตรล่าง
ตอนนี้ ล่างอย่างเดียว จะเป็นตัวไหนแบบไหน สำหรับสูตรน้องแนน
สูตรล่างอย่างเดียว
น้องแนนเต็มคาราเบล
จุดนี้ก็ จะเป็นล่างของน้องแนนนะครับบนได้ไปเรียบร้อย
ครับ
อันนี้ล่างอย่างเดียว
น้องแนนนี่บวกลบคูณหารนะบ่ครับ
เออ บ่ได้บวกลบคูณหารค่ะ
เป็นสูตรเพิ่น
มันเป็น สูตรที่คิดเฉพาะคำนวณเลยค่ะ
คำนวณ
สูตรอะไรนะครับ6แต้ม9
จ้ะ
เออใช่สูตร 6แต้มแล้ว9แต้มอย่าง9 แต้มมันก็จะมาชอบมา
แต้ม สูตรแต้ม สูตรน้องแนน
เลข06หรืออาจจะพลิกล็อกไปเลขของแนนสมมุติว่ามันไม่เข้าแหละจะมาด่าแนนก็ตามใจแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเลขตามสูตรถ้าเกิดว่ามันออก42ข้างบน
อืม
หรือ24ก็คือเลข6แต้ม
จ้ะจ้ะ
คือเลขคำนวณตามแต้ม
จ้ะ
นี่ก็เป็นไปได้เด้อ3 3 3 2 4เนี่ยตัวสุดท้าย ถ้าเกิดว่าชอบ324บนอ่ะ
อืม อืม
ก็เป็นไปได้
ก็จัดเลย
งวดที่ผ่านมาเลข
แมน 324
663เนาะก็เป็น9 แต้ม
จ้ะใช่
มีตัวใดแน่น้องแนนบอกเพิ่นแน่เพิ่นกำลังเขียน
อันนี้เลขล่างไม่ซ้ำนี้นะคะ 8 87กับ06
เดี๋ยว อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะ
สองหางล่างค่ะ
โอ้
ล่างอย่างเดียวเน้นล่างอย่างเดียว
เด่นเลย
อืม
8706
แม่นสองหางซ้ำนี่
เอาให้ซ้ำนี้เอง
อืม
สองหาง
แม่นค่ะ
คือให้น้อยแท้
มันก็ซ้ำนี่เนาะ
เนาะ
โต๊ะตัดแล้วตัดจุดปุดแล้วนะ
เออ
โอ้ฮู้แล้ว
ตัดจุดปุดรู้ปะตัดจุดปุด
ฮู้แล้วออกอยู่ในลอตเตอรี่นั่นที่เหมามาเบิดนั่นก็ตัวนี้เองตัวนี้
แมน แมนค่ะลอตเตอรี่
นี่ๆเอาออกมาโซ่แน่
อ้าวอ้าวแล้ว 0660เนี่ยงวดนี้ซื้อไว้แล้ว
นั่นเห็นบ่นั่นๆๆๆๆๆนั่นๆๆๆ
กับ87นะคะ87ยาวๆเลยค่ะนี่
87 กับ
อืมๆยาวไปยาวไปนี่เห็นไหม
06 สองตัวแค่นั้นครับ
อืม
กับ 06
ล่าง อย่างเดียว
จ้ะ
87กับ06ซ้ำนี่เอง
จ้ะ
นี่เหมาลอตเตอรี่มาเบิด
อืม
เบิดอำเภอประทายเหรอ
แมนเบิดแล้วค่ะจุ้งหนาหนากรุงไทย
เบิดแล้ว หน้ากรุงไทยอำเภอประทาย
ธนาคารกรุงไทยค่ะหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ
เกือบ100 ใบนั่นน่ะ
อืม
ไม่พูด <laughs> เจ็บคอรอลุ้นทีเดียว
เกือบ100ใบ
รอลุ้นทีเดียวน้อง
เออรอ
เลขความฝัน
แนนมา
ลุ้นทีเดียว
กับเลขสูตรตรงกันเป๊ะ
ใช่ตรงกันเลยค่ะ
0
อืม
8 7
875
นี่แหละ06 06
เลขฝัน
อืม
แต่ตัวเนี้ยมันมีเลขฝันมันมีสองหาง867กับ875
ครับ
น้องแนนเลยอัดเลย เพราะว่า
เลขสูตรก็มี975กับ567
สายออกกำลังมีบ่น้องเน้น
ฮะ
สายออกกำลัง
วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง ทางวันนี้ก็คือให้น้ำหนักอยู่ที่
อืม
วิ่งบนล่าง
มันกำลังแบบว่ามันมา
7คือ 8
ติด 8กับ5ไหม
อืม
8กับ5 8กับ5เหมือนเดิม
วิ่ง8กับ 5 บนล่าง
8กับ 5บนจ้ะบนล่าง8
วิ่ง
วิ่ง8วิ่งบนวิ่งล่าง
8กับ5วิ่งบนล่างเนาะ
จ้ะ
อ่ะระวังเขียนเราความฝันไปเรื่อยๆงวดนี้
อืม
จังไหนคือฝันได้ตรงกับความไอ้เลขสูตรเขาแท้
งวดที่แล้วก็ตรงกันอีก มันก็บ่รู้นะดวงมันเปิด
ถ้าตรงเท่าใดมันออกเท่านั้นบ่น้องแนน
แม่นค่ะ มันก็ตรงกันเนี่ยงวดนี้เอาไอเนี่ยจัง63เนี่ยเน้นก็เฮ็ดได้เนี่ย
อืม อืม อืม
เนี่ย578บ่
อืม
578มีบ่นี่นี่578นี่ นี่578นี่ เนี่ย578
ครับ
นี่578
นี่ อ๋อนั่นเห็นบ่
นี่ 578นี่มันก็ลางเที่ยสองตัวล่าง
อืม ครับ
มันเฮ็ดเข้าสามตัวเทิงมันก็เข้ามาแล้ว มันก็เคยเข้ามาแล้ว
ครับ เอามาโชว์ให้เนาะเบิ่งก่อนน่ะบัดเทื่อนี้
อืม
โตบ่ทั้งอันเขียนไว้เห็นไหม
สองอันเลย
สองอันเลยเนาะอันนี้สามตัวบนสองตัวบน
บนกับล่าง
เดี๋ยวจะโชว์
สามตัวบนโชว์
เดี๋ยวจะโชว์แล้ว
แล้ว
อืม
แคปไว้ฝากแคปไว้
ล่างเน้นตัวใดน้องแนน
87 กับ 06
87 กับ 06 เด้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวนั้นลง
วงกลมเลยวงกลมเลย
อันนี้
โอเค
วงกลมให้แน่น้องแนน
อันนี้โชว์
มาแล้ว
โชว์
น้องแนนวงกลมให้นะ
ก่อนนะคะ
โชว์ล่างก่อน
วงกลมให้หน่อย
ล่างของน้องแนน
จ้ะ
โอ้จังสันเลยเงยหน้าจะ
เดี๋ยวจะให้วงกลมให้อีก
อือฮึ
อือหือว่า
มีวงกลมบ่ล่าง
นี่ค่ะ ตัววิ่ง
วงกลม
ตัวไหนชอบ
วงกลมตัวไหนระหว่าง 8
น้องแนนตีให้คักๆเบิ่งก่อนน่ะตัวที่มักนั่น
87
87 ฟันธง
เออ
ฟันธงไปเลย โอเคค่ะ
วงกลมให้หน่อยครับ 87
โอเค 87
อันนี้ล่างอย่างเดียว
อันนี้ตัวล่างของน้องแนนนะครับอ่ะตัวนี้ ตัวล่าง
ตีกรอบเลย
นี่
ตีกรอบเลย อีตี้อีตี้ตัวเด่น
ที่
ล่างเด้อพี่น้อง
ล่าง
ส่วนวิ่งเนี่ย 8 กับ 5 วิ่งบนล่าง
อันนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อ
อันนี้ล่างมีสองหาง 87 กับ 06 ไปตัดเลยเด้อล่ะพี่น้อง
น้องแนนครับ
ซื้อไม่กลับตับแตก